ครับผมอ่ะพามาดูครับตรงนี้นะครับ เลียบกาญจนานะครับ3 ไร่ 47 ตารางวาครับ3 ไร่ 47 ตารางวา ตรงกันข้ามก็เป็น หมู่บ้านหรูเช่นเดียวกันครับที่ของเราอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็นี่ก็คือถนนนะครับ10 เมตรครับ นี่ถนน10 เมตรนะฮะ10 เมตร แล้วก็ด้านขวามือนะฮะก็เป็นหมู่บ้านหรูขึ้นละ นะหมู่บ้านหรูขึ้นแล้วนะครับ นี่ขึ้นเลยนะฮะ โน่นยาวไปถึงนู่นเลยครับจากปากซอยนะฮะจากปากทางนะครับ ยาวถึงนู่นเลยนะฮะเป็นหมู่บ้านหรูครับผม นี่ เลียบกาญจนาแล้วก็นู่นก็เป็น ถนนเลียบกาญจนานะครับ เลียบกาญจนานะฮะ อยู่ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นะครับอยู่ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นะฮะออกจากแฟชั่นไอแลนด์มานิดเดียวนะครับ ออกมานิดเดียวนะฮะที่ตรงนี้ ยังไงก็แล้วแต่ครับท่านก็โทรมาสอบถามนะฮะโทรมาสอบถามได้นะครับที่ตรงนี้นะ ขายถูกมากครับ3 ไร่ 47 ตารางวาครับ เหมาะที่จะทำ warehouse นะครับเหมาะที่จะทำ อ้าว ทาวน์โฮมก็ได้ครับนี่ทาวน์โฮมก็ได้ครับ เพราะว่าสวยจริงๆนี่สวยจริงๆครับ ตอนนี้ ไปถึงนู่นเลยฮะ ไปถึงนู่นเลย นู่นนะครับที่ นะ ฝั่งตรงข้ามก็สร้างหมู่บ้านหรู นะครับ กำลังสร้างหมู่บ้านหรูนะครับ ที่นะฮะ ก็จะถมประมาณนะ ถมขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งนะฮะ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถมประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ ชมคลิปชมวิดีโอสนใจที่ตรงนี้ ก็โทรหาผมได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเดินดู นี่ก็คือถนนนะครับ อยู่ที่10 เมตรนะครับถนนนะ10 เมตร10 เมตรนะครับ ถนนนะฮะ ให้ดูนี่เลยฮะ ส่วนข้างๆก็ถมละนะ ถมแล้วนะครับ นี่ด้านข้างถมแล้วครับ นี่ ถมแล้วแต่ก็ถมเสมอถนนนะฮะ ถมเสมอถนน นะครับ ถมเสมอถนนนะครับ ก็น่าจะถมประมาณสัก เมตรหนึ่งครับเหมาะที่สุดครับหรือเมตร50นะ ท่อระบายน้ำมีเรียบร้อยครับท่อระบายน้ำ เรียบร้อยนะครับท่อระบายน้ำนะครับ ถนนก็กว้างครับ กว้างมากครับ ให้ดู ครับ ตอนนี้ฝนตกหนักฮะ ไม่สามารถลุยไปถ่ายได้ นะ ให้ดูนี่ที่ ด้านหลังก็สวยครับ โอเคครับ ฝากไว้นะครับ 3 ไร่ 47 ตารางวาครับ เลียบกาญจนาครับ สอบถามได้โดยตรงเลยครับ สวัสดีครับ